ดีจ้าทุกคนมื้อนี้พาไปยกยอวังโคกเนาะ ไป ไป น้ำไหลจัง ปลาคือสิฮึกอยู่ดอก เสียงดังได้เด้อจ้าเพราะว่ายางพานน้ำ เด็กน้อยไปแล้วพอ เอาอันเนี้ยที่ใส่ปลามาให้พอจ้ะ
เดี๋ยวกัน
ไป เดินน้ำตาล
เดี๋ยวก่อนแม่
ยัง
เดี๋ยวก่อน
เออไป
สองยอก็ได้สองยอ
เออ
ทำเป็นเรื่องกว่านั้น
<laughs> บรรยากาศดีจังพี่น้องว่ะ คนเต็มหุงให้หุงนานอ่ะบัดเนี้ย
มาเที่ยวเลย
เมื่อฝนตกก็จะมีน้ำแล้วก็จะมีปลา โอ้ ว่าอีมาเบิ่งปลายอนี่อยู่
ถ้าปั๊มรีวายเดินตรงไปอีกเหรอ
ได้บอไม่เวง ต้องหามา อ๋อ <laughs> อ๋อมันหัก โอ้ยเสียเวลาจังก็ อ้าวไอ้รัดยก <laughs> ไปเดิน ไปเบิ่งของพ่อกัน ยังฟ้าวยกแป๊บหนึ่ง ปั่นตลาดแตกแค่เอา ฮะ เวลาน้ำมานี่ปั่นตลาดแตกแค่
อันนี้ไว้ไหนเขารถตรงเป้งตรงเป้ง
เอาเลยจ้ายกเลย ทวน ยับเสียงหนัง ห่างแล้วติ โอ้ว่าอีโซพี่น้องจากน้อยอยู่ เป็นแบบซี่ เดี๋ยวอีหาเดินลงไปเบิ่งปลาในกระสัง เดินไปเบิ่งอีกอันหนึ่งพี่น้อง พอติดไปสองด่าง โอ้คิดฮอดยายลานจัง บรรยากาศก็งามงามพอ เข้าเคาะพี่น้องทางหุ้นนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เด๋อากากะ โทรหาอยู่ไว้เหยาอย่างบ่ บ่รับโทรศัพท์ น้ำตาลก็มาน้ำ บัว อีปูมันเข้าเด้ อ่ะยก ห่างแล้วติ ยังบ่ถึกจ้า อากากยกปลาให้เบิ่งแหน่ ไอ้ผลยังบ่มาเฮ็ดก็บ่โอ้ได้หลายอยู่ เวลาน้ำมาฝนตกมีน้ำก็ โอ้ได้แล้ว ปั่นตลาดแตกนะพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอ เดี๋ยวเราไปเบิ่งในกระสังอันหุ้นกัน
นะฝ่ายเล็กๆนะที่แบบว่ามัน
เอาไอ้ส้ม ยกให้เบิ่งแน่
เห็นปะ
อยู่ได้เนาะตัวปลาโว้ ตัวบักใหญ่เลยได้ไล่อยู่ เอาวาง ได้แล้ว ว้าพี่น้อง หางหุ้นก็มีแต่ยอ
บางหมูเนี่ยหรอวะ
ฟังได้ก็มีแต่ยอ ฟังฮี่ก็ยอ ยายหลานเอ้ยมาเด้อ น่าหางหุ้นได้แล้ว อ้าวพอเทียนยก ยก ทวน ตาม
รีวายระวังตก
มิดซีรี อ่ะวาง
แม่ป๊อปรีวายไม่ตกเหรอ
เมื่อเช้านี้ป่าฮึกจะพอ
ตก
บัดอันปอบมาหึงเรามันก็ห่างๆได้เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศเขายกยอกัน ห่างหุ้นได้จังหัวพี่น้องหล่อนห้องเอาแท้ว่า ตื่นเบิด
ตกใจนะแม่
เออ
นั่งต่อไป
นั่งดีๆรีไว ดูดิดูห้องแม่ส้มดิ
ว่าได้แน่นอน
บ่ได้
ที่ผมพูด
เดี๋ยวรอยอนี่
ความจริง
อืด ได้บ่เนาะ โอ้บ่มันบ่มันบ่มัน
มันเอียงแบบนั้นอะ
หึ
เอียง
น้ำมันพัดไง
เมื่อกี้อะ
อากากโยก <laughs> ช่างมัน
รีวาย
พอแต่ว่ามาหาป้าพอแต่ว่าบ่ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินพี่น้องเลย เอาไปต้มเอาไปปิ้งเอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียวไว้กิน เมื่อเช้านี้ปลามันทึกแต่ตอนนี้มันเงียบได้แล้ว
ไก่ รักนี่คือก็ให้เห็นปลาไหล
ลมก็พัดดีจัง บรรยากาศก็ดี ลมเย็นๆ อยู่ที่ไหนน้ำตาล ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่
อยู่อะไร
อยู่ที่วังโคก
วังโคก
ใช่ไหม
แม่นบ่
วังโคกวังพา ใช่ โอ้ย พูดดีๆนะ
จะกลับบ้านยัง
แล้วแต่ ยัง
เอาแล้วแต่คือยังเนาะบัดทีนี้ จะกลับบ้านยังแล้วแต่ก็แล้วแต่แต่ยัง เยต้อมการไปดูเยอ้วน เดิน บรรยากาศดีบริไหว เอาห่วยเขียดแม่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยแม่อีหากลับบ้านแล้ววะ บ่อยากกลับเพียว่าซั่น นี่หยัง
เออเอาไปละ
โอ้ย นี่หยังกระปอมกามาไข่ไว้วังหั่นนะ ไปน้ำตาลเดิน ชิลมาก มาเบิ่งของตาคิด ของยายต้อม โอ้สบายแฮะ ฮะ คือสบายแฮะ
เนามาดูเด้เอ็งมาดูฟ้า
โอ้ย
บ่
เอา บอกคุณตาคิดยกยอสิ
ดูไหม
อ้าวยกแล้ว
อ่าจะไปขึ้นจ้าเอ้ยจะมาขึ้นเลยเว้ย
ยกแล้ว
เฮ้ย น้ำอ้อยเดี๋ยวมาอะไรน้ำอ้อยอะ
นั่น
ได้แน่นอนได้แน่นอน
ใน
บ่ได้
โดดแมปก่อนเมื่อกี้
ตักไปไหนอ่ะ
ใน
บ่ได้
ปามทุกตัวใหญ่ถ้าพูดก็
ตาม
ตามหมดก่อนเงียบเชียบ
ยิง
ตำ
สามสี่ใบถูกกี่หนึ่ง
จุลุ ได้ไล่ไปเนี้ยเดิน
เอาไปดูเอา
เดินไปเบิ้งของนาคิดก่อน
ว่าป่านเราเห็น
อ๋อแกะ
ไม่ยกขึ้นไม่เห็นหรอก
ไข่ยกเนี่ยนาคิดมายกให้เลย โอ้ยเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวดับกล้องจากหน่อยก่อนอายก โอ้ได้ไล่อยู่ กับสองโลแล้ววะ พอพอ
<laughs>
เดี๋ยวมันสิตายก่อน
มึงจะว่าปลาตะคิดดิ
เฮ้ย
เอาปลาปอมนะ
ป่าป๊อบนี่น่ะ
วันอะไรขอไปต้มแล้วตี
เออบ่ได้ขออีกตุ้มแล้ว
คนยกก็ยกอีตายดิ
เออ
คนขอกต้มกินก็ต้มดิ
เออ
ใส่รองเท้าที่ดู
แต่ก็บ่มาหาบ่
บ่
บ่ได้
ขึ้นได้ไหมเนี่ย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  เฮ้ยเปลี่ยนเนี่ย
ไปไปจ้ะทุกคน กลับบ้านก่อนจ้ะพี่น้องป่าบ่ค่อยฮึก มามาสวัสดีครับทุกคนก่อน สวัสดีครับ เขียดพี่น้องเอ้ยไปยักกลับบ้าน ค่ะวันนี้ป๊อปปี้ผู้สาวไทหล่มกะลากันไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ย เขียดหลายเนาะแม่คุมกลับบ้าน บายบ๊ายบาย